แล้วท่อหนูพี่หายไปไหนนะครับคันนี้นะครับผมทำไปทั้งหมด 10,000
It's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายย่อนะทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับน้องๆวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับทุกคนก็อาจจะเห็นผมนะครับมานั่งเปิดคลิปแปลกๆใช่ไหมเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมาสรุปราคาเจ้าน้องแดงกัน นี่คันนี้เลยทุกคนหลังจากที่เรานะครับผมทำน้องแดงนะครับทำไป หมดไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำไปนานเลยนะครับกว่าจะมีเวลาลงไปเอาน้องแดงนี้นะก็ได้ตามคำขอได้ตามคำสเต็ปที่เราจัดไว้คือในวันนี้นะครับเราจะมาเปิดเผยความลับของลูกน้องแดงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางคนถามพี่ว่าพี่ครับแล้ว ท่อหนูพี่หายไปไหนนะครับไม่ต้องแปลกใจนะผมเพราะว่าท่อหนูนะผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเลยว่ามันไปไหนนะครับทุกคนโอเคเรามาเริ่มแรกกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าน้องแดงนี้นะครับผมบางคนถามผมว่าสเต็ปอะไรสเต็ปน้องแดงของเรานะครับผมก็ลูกอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆว่าชัก3นะครับชัก3นี่มาจากไหนชัก3มันมาจากของเก่านะครับที่พี่ทำเอาไว้เพราะว่าตอนแรกพี่ทำ54แล้วทีนี้เหมือนกับว่าลูก54เนี่ย มันมีปัญหาอะไรเล็กน้อยนะฮะมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอยาก up step นะครับกลัวสู้เขาไม่ได้นะครับก็เลยทำชัก3เพิ่มแล้วทีนี้พอไปแข่งวันนั้นก็แรงอยู่เหมือนกันช่างโตยจัดให้สักหงายเลยผมก็เลยกะว่าเอ้ยช่างโตยครับรถผมหงายงี้ผมว่าจะแบกไหวไหมนะช่างโตยก็บอกว่ามันก็แบกไหวแหละแต่ทีนี้คือผมอะน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักผมอยู่ที่95เห็นไหมอ้วนเลยปะเห็นไหมอ้วนนะครับผมก็เลยให้ช่างโตยอ่ะจัดสเต็ปให้เลยบอกเลยช่างโตยครับต้องการสเต็ปนี้มาแบกน้ำหนักผม95แล้วก็ต้องการท่อนะเพราะว่าท่ออันเก่าเนี่ยท่อหนูเนี่ยใช้ถามว่าใช้งานได้ดีไหมดีครับแต่ว่าช่างโตยเขาบอกว่าท่อหนูเนี่ยมันไล่ไปไม่เจอบางคนอาจจะงงว่าไล่ไปไม่เจอได้ไงก็คือว่าไม่รู้อ่ะเข้าใจไหมเวลาเราอัพลูกใหม่เนี่ยใช่ปะเราอัพลูกใหม่แล้วเราใช้ท่อเดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่เข้ากับลูกอะไรของเขานี่แหละเขาก็เลยจัดท่อใหม่ให้ผมเดี๋ยวผมไปให้ดูท่อมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับสำหรับท่อนี้ถามว่าดีไหมดีมากเลยเป็นท่อ2เสียงเว้ยคนดู ท่อ2เสียงไงก็คือท่อถ้าสมมติว่าขับไปขับเบาๆจะคล้ายเสียงเดิมและไม่ดังและเพราะด้วย เสียงที่2คือถ้าเราอยากดังเราต้องบิดบิดทีนึงพานโคตรสุด มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าช่างโตยนี่เขาเอาบิลอะไรมามั่ง นี่เวฟ 110i ก็สำหรับเวฟ 110i ที่ผมทำกับช่างโตยอันนี้ผมจะไล่ของก่อนนะยังไม่สรุปราคานะเพราะว่าผมอ่ะจะจัดกิจกรรมแจกของใช่ป่ะก็คือของอ่ะน้องๆเห็นเว็บที่พี่สุ่มไหมไอซุปเปอร์โซนอะไรอ่ะพี่สุ่มได้จานได้โช้คได้แฮนด์กะว่าจะมาแจกหรือมาใส่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ว่าใครตอบถูกเนี่ยเดี๋ยวมีรางวัลน่าจะได้แฮนด์นั่นแหละไม่ได้แฮนด์ก็ได้จานอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนมา เริ่มต้นอันแรกเลยนะครับผมทุกคนก็1ชุดอันแรกก็คือโมฝาสูบทำวาล์วโต นะครับเจียรู เจียวาล์วนะครับก็อยู่ที่ราคา 1,800 นั่นคือชิ้นที่1นะชิ้นที่2สวมดอกปาดลูกหลบวาล์ว 1,700อันนี้คือลูกใช่ไหม อันนี้คือลูกผมใช่ไหมครับช่างโตย <laughs> มันคือลูกได้ไหม ก็อันที่2ก็คือขยายแข้งนะครับขยายแข้งอันที่3ก็เฟืองแต่งเกียร์4นะครับแล้วก็ช่างโตยบอกว่าทำคัด125มาให้ด้วยนะครับแล้วก็โซ่ราวลิ้นซิ่ง แล้วก็อะไรเนี่ยปะเก็นชุดใหญ่ ปะเก็นฝาสูบปะเก็นตีน อะไรเนี่ยปะเก็นตีนหรือเร่งเนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะคนดูมัน ภาษาช่างอ่ะทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับอย่างต่อไปก็เป็นแคมแต่งกับ อะไรอ่ะชิ้นแคมหรือหูรีดแคมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับต่อไปก็เป็นบ่าววาวนอกในนะครับอุ้ยอันนี้แกก็ไม่ค่อยทำเยอะนะส่วนมากก็ใช้อะไรเดิมเยอะนะแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันไม่ต้องสนใจน้ำมันเฟืองน้ำมันโซนิกฮะอะไรโซนิกวะเนี่ยเทียงโซนิกอะไรอะไรอ่านไม่ออกอะคนดู <laughs> นะครับน้ำมันแต่ง ใส่ก้านอะไรอย่างเนี่ยแล้วก็ ลิ้นเร่ง CBR โอ้ยเนี่ยแหละผมชอบตรงนี้แหละคนดูลิ้นเร่ง CBR เนี่ยเป็นของที่แบบผมอยากได้มากเลยรู้ไหมแล้วทุกคนอาจจะอยากได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมอะชอบมากเลยเวลาน้องๆขับอะขับรถอะเข้าใจอารมณ์ป่ะแบบเวลาบิดอะ พอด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 โคตรชอบแม่งเสียงแม่งได้ใจคนดูแล้วก็ต่อไปก็เป็นเซ็นเซอร์ CBR แท้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อะไรเนี่ย สายแปลง map เซนเซอร์แล้วก็ตัวเดินเบา อะไรเนี่ยตัวเดินเบาแต่ง CBR เฮ้ย มีเดินเบาด้วยว่ะอ๋อผมว่าแล้วคือผมไม่ได้บอกนะครับเพราะว่าช่างโตยเนี่ยน้องๆจำกล่องดำได้ปะ ช่างโตยเขาบอกว่าเขามีลูกเล่นให้ผมเดี๋ยวเราทำให้ดูกันเลยดีกว่าผมไม่รู้ลูกเล่นเลยต่อไปก็เป็น อะไรเนี่ย อะไรวะชีนแต่งอะไรท้ายซิ่งท้ายลากซิ่งอะไรไม่รู้800อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> อ่านไม่ออกคนดูต่อไปก็ดุมสเตอร์เวฟ100ต่อไปนะครับผมก็เป็นอ๋อ นี่เลยบางคนถามว่าผมไล่สเตอร์อะไรมาช่างโตยบอกว่าผมไล่สเตอร์27นะครับแล้วก็ อะไรวะประกอบอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันเขาบอกว่าไล่สเตอร์แค่เนี่ยตรงเนี้ย27แต่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยที่เขาบอกกันผมไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมเดาเลยว่าน่าจะเป็น15หรือ18เนี่ยคนดูไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ท่อครับท่อบางคนอยากรู้ราคาท่อนะครับราคาท่อของเรานะครับผมท่อ2เสียงเนี่ยอยู่ที่ 1,800แต่ว่าท่อหนูที่ผมซื้อมานะครับมันอยู่ที่ราคาพันเท่าไหร่วะไอ้ 3,000 นะก็ถามว่าท่อหนูผมไปไหนนะผมก็ขายต่อช่างโตย <laughs> ช่างโตยซื้อไปแล้วนะครับผมท่อหนูก็เลยหักบินนี้ไปก็สำหรับนะครับผมนะเจ้าราคาที่ผมทำน้องแดงนี้มานะครับลูกอะไรก็ไม่รู้ลูกเล็กๆหลบวาล์วนะครับคันนี้นะครับผมทำไปทั้งหมด 15,490 บาทโอ้โห เป็นยังไงบ้างทุกคนมีใครตอบราคานี้ถูกไหมนะครับสำหรับใครที่ไปตอบในคลิปที่ผมไปรับน้องแดงนะครับและให้เฟซบุ๊กมาก็ถือว่ารู้นะไม่เป็นไรนะครับส่วนใครที่ตอบใกล้เคียงแล้วไม่ได้ให้เฟซมาเดี๋ยวผมให้เวลา3วันนะครับเพื่อที่จะการทำการหาตัวไม่เจอก็เอาคนใหม่ตอนนี้เราก็รู้ราคาน้องแดงแล้วก็สเต็ปแล้วนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะเห็นในคลิปว่าเป็นสเต็ปเอาไอ้เบลอะไรสเต็ป57ใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็ตามมันเพราะว่าผมถามอะช่างโตยอะเขาไม่บอกน้องๆลองทายซิว่าสเต็ปเนี้ยสเต็ปอะไรแต่ว่าผมจะบอกราคานี้ให้โมฝาอะไรอะโมฝาสูบเนี่ย 1,800นะครับแล้วก็อะไรสวมปอกปาดลูกหลบวาล์ว 1,700นะครับก็ราคานี้ลองไปเดาๆกันเองว่าสเต็ปรถผมลูกอะไรนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูการรีวิวท่อแล้วก็รีวิวเหมือนกับว่าอันนี้ยังรีวิวไม่เต็มนะเพราะว่าผมมีแผนนะครับน้องๆผมมีแผนว่าผมจะทำอะไรเพิ่มรู้ไหมผมมีแผนว่าผมเนี่ยจะไปเอาหน้าลงหน่อยเพราะว่าตอนนี้หน้าทุกคนอาจจะเห็นว่าหน้ามันสูงนะครับพี่จะเอาหน้าลงสักนิ้วหนึ่งเผลอๆก็นิ้วครึ่งน้องๆลองบอกสิว่าพี่ควรจะเอาลงนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ส่วนข้างหลังนะครับโช้คนะครับโช้คที่ผมส่งได้มันเป็นโช้คดำทองนะครับอาจจะว่าใส่ให้ดูเฉยๆถ้าสวยก็ใส่ถ้าไม่สวยก็ ขายไม่ขายก็ ไม่รู้ทำยังไงอ่ะคนดูเข้าใจปะ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อกันนี่เสียงท่อกูนี่แบบโคตรเร้าใจเลยนิวบางคนอยากจะเห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้นี่ มาเสียงท่อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะฟังเสียงท่อแป๊บนึงผมลืมอะไรอย่างหนึ่งลืมงัดไม้ตายเพราะว่าอย่างที่บอกครับช่างตัวก็ทำลูกเล่นมาแต่ว่าลูกเล่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองดูให้นะแป๊บนึง นี่ก็เป็นเสียงท่อของผมนะครับผมก็สำหรับถ้าฟังอย่างเงี้ยมันก็จะเบาใช่ไหมใช่ไหมนิว มันก็จะเบาครับผมทุกคนดู อ้าวไอ้เหี้ยดับเดี๋ยว รถมันไม่ร้อนนะคุณนะ
เครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่ร้อน
โอ้ โอ้ ไงทุกคน <laughs> เดี๋ยวทุกคนฟังเสียงนี้นะครับฟังเสียงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ดูนะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงอีกแบบหนึ่ง ทั้งหมดรถผมเนี่ยแม่งมีทั้งหมด4เสียงเลยนะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ช่างโตยเขาบอกว่ามันมีเดินหอบด้วยเว้ยมันมีเดินหอบด้วย ดู ดู ดูดูดูมาแล้วมาแล้วเดินหอบมาแล้ว แฮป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  งงดิงงดิ งงดิ โอ้โหดูรถดิรถรู้สึกแบบว่าแบบพอเดินหอบปุ๊บแม่งอยากจะพุ่งอ่ะไอเดียวดูดิ นี่อันนี้ก็เป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งนะอันนี้ก็ อาจจะแบบว่าเป็นลูกเล่นแบบเดินหอบนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยใช้โหมดนี้หรอกเพราะว่าโหมดนี้มันแรงเกินนะครับแรงเกินไม่งั้นแหละทุกคนก็เมื่อกี้นะครับผมอาจจะมันเดินไม่ค่อยเห็นแบบว่าเป็นหอบเนาะแต่แบบหอบนิดๆเพราะว่าเครื่องมันจะไม่ร้อนนะครับถ้าเครื่องร้อนเนี่ยเป็นไงวะไอ้นิวหอบแฮกแฮกแฮกเลยวะ
แฮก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 
แฮกแฮกเลยคือโหมดเนี้ยผมยังไม่เคยเอาไปลองที่ไหนครับเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบนี้ก็จะ
run-in
run-in เสร็จปุ๊บก็ไปแว้นได้เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับไออะไรนะเรือน CB บางคนบอกว่าไม่ค่อยเชื่อนะมาดูนี่นี่นี่เรือนมันอยู่ตรงนี้ครับคนดูนี่มันอยู่ข้างในนี้นี่ของแท้ของแท้บางคนบอกไม่ใช่เรือน CB พี่มั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้โอเคครับทุกคนก็สเต็ปน้องแดงก็มีประมาณนี้ครับน้องๆนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยเดี๋ยวส่วนของรางวัลจะแจกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน EP หน้าตอนที่ของจากซูเปอร์โซนส่งมาให้พี่นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ใกล้ครบ 500,000 sub แล้วนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณน้องๆทุกคนนะครับผมที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กด sub แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจที่ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับส่วน 500,000 sub เดี๋ยวมีฉลองแน่ๆน้องๆอยากจะให้พี่แต่งอะไรนะครับใน 500,000 sub พี่จะเลือกมาสักหนึ่งคนแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะอาจจะเป็นคลิปไหนแหละเหมือนกับว่าเลือกว่าพี่เฟรมครับ 500,000 แล้วแต่งอันนี้หน่อยแล้วถ้าเกิดว่าเม้นไหนอ่ะกดไลค์เยอะอ่ะก็คือพี่จะแต่งอันนั้นนะครับทุกคนก็ตามนี้เดี๋ยวจะทำวันไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงก็สำหรับคลิปนี้ see you again goodbye ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าไปแล้วครับน้องๆเดี๋ยวขอไป test รถก่อนเดี๋ยวมา
Sky, life, hoy es fiesta.